ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้อง iPad ลูกคนเล็กของเรานั่นก็คือ iPad mini A17 Pro ค่ะ ก็จะมารีวิวภาพรวมการใช้งานหลังจากที่เราได้ทดลองใช้มาประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ได้ list ข้อมูลมาฝากทุกคนหลากหลายด้านเลยจากที่เราได้ลองใช้จริงเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวน้องกันอีกครั้งนะคะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นน้อง iPad mini A17 Pro หรือว่า iPad mini รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่า iPad mini 7 เนาะ ก็จะเป็นสี Starlight ค่ะของเรา ก็จะถือกระทัดรัดถนัดมือแบบนี้เนาะน้อง iPad mini ในกล้องทำไมดูใหญ่อะจริงๆมันจิ๋วนะคะทุกคน ถ้าจะให้เทียบกับ iPad ธรรมดา นี่ จะเห็นได้ชัดว่าน้องคนนี้เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด โอ๊ย แป๊บนึงนะ ถือไม่ถนัด นี่นะคะ นี้ก็จะมารีวิวตัวนี้กัน ซึ่งน้อง iPad mini อันนี้ก็รองรับเป็น Apple Pencil Pro นะคะ คือเราเนี่ยมี Apple Pencil Pro ตั้งแต่ตอนที่ใช้ Air 6 อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นพอ iPad mini ออกมาแล้วมัน support Apple Pencil Pro เราก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ สลับใช้ไปมาระหว่าง 2 เครื่อง ก็เดี๋ยวมาดูที่ Accessory ของน้องกันก่อนเลยนะคะ คือบอกก่อนว่าตัว iPad mini A17 Pro เนี่ย คือจะสามารถใช้เคสเดียวกันกับ iPad mini 6 ได้เลย เพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาขนาดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ ฟิล์มก็ใช้ด้วยกันได้ ดังนั้นตอนแรกที่น้องออกมาแล้วแบบยังไม่มีเคสขายอะไรเยอะมากอะเราก็เลือกซื้อเป็นเคส iPad mini 6 มา อย่างอันเนี้ยตอนที่กดเลือกก็เป็น iPad mini 6 เนาะ แล้วว่าตอนนี้ก็คือรองรับ iPad mini 7 ไปด้วยในตัวเลย อันนี้ก็คือเป็น Accessory อันแรกของเราเป็นเคส Smart Folio นะคะ มาจากของ Apple โดยตรงเลย มันก็จะสามารถที่จะแบบว่าแปะโป๊ะเป็นแม่เหล็กติดกับเครื่องได้แบบนี้เลย ข้างๆมันก็จะแบบเปิดโล่งอย่างนี้หมดทุกทางเลยนะคะ เป็นเคสแม่เหล็กแล้วก็ไม่ได้มีไอที่ปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Smart Folio ของ Apple โดยตรงเลย ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ Apple แบบนี้ ข้างในฝั่งตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นบุแบบนุ่มๆ พื้นผิวนุ่มๆนิดนึง แล้วข้างนอกก็จะเป็น feel ลื่นๆ ซึ่งมันก็จะสามารถพับทบได้แบบนี้ด้วย ข้างๆมันก็จะแปะโป๊ะได้แบบนี้เลย แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าการที่เราใช้เคสที่มันไม่มีที่แปะปิดปากกาอย่างเงี้ย มันทำให้แบบว่าเวลาเราพกใส่กระเป๋า เพราะว่าอย่างตัว iPad mini อะเราพกไปข้างนอกบ่อยมากที่สุดตั้งแต่ได้มา แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ Apple Pencil อะมันชอบหลุดไปอยู่ในกระเป๋า เพราะว่ามันไม่มีที่แบบเอาไว้กันอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่งั้นก็คือต้องเก็บ Apple Pencil แยกไปเลย ต่อมาอันที่2นะคะ ก็คือเคสอันนี้ ของ elago ตอนนี้ใช้อันนี้อยู่เพราะว่ามันเข้าเซตกันกับเคส Apple Pencil อันนี้ของเราค่ะ มันก็จะเป็นเคสแม่เหล็กเหมือนกันก็คือเป็นคล้ายๆ Smart Folio นั่นแหละ แปะแบบนี้ได้เลย ซึ่งมันน่ารักมากแล้วมันเข้ากับเคส Pencil อันเนี้ย คือแบบมันเป็นสีที่มันมาคู่กัน น่ารักมาก แล้วก็อันเนี้ยมันสามารถที่จะถอดปกออกได้แบบนี้ ชวบก็คือจะกลายเป็น iPad mini เดี่ยวๆแบบนี้ได้ แล้วก็ปกก็คือเอาออกไป แยกเป็น 2 ชิ้นส่วนได้แบบนี้ แล้วก็ Accessory อันนี้ก็เป็นของ Apple Pencil จริงๆก็ไม่ใช่ของ iPad โดยตรงเนาะ แต่ว่ามันเข้าเซตกันกับเคส iPad ที่เราใช้เนาะ มันก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบดินสออย่างนี้นะคะ นี่ตรงข้างบนจะเป็นเหมือนยางลบ คิ้วมาก แล้วแบบเขาอะออกแบบมาให้ตรงฝั่งหนึ่งอะมันจะมีฝั่งที่เขาเขียนว่า magnetic แบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะแบบว่าบางกว่าตรงอื่น ทำให้เราสามารถที่จะแบบเอามาแปะชาร์จปุ๊บข้าง iPad อย่างนี้ได้ แล้วก็แบบเป็นแม่เหล็กติด แล้วก็ตรงนี้เขาก็ออกแบบมาให้มันมีความโบ๋ๆอย่างนี้ เพื่อให้เราแบบสามารถแท็บๆลงไปที่ Apple Pencil ได้โดยตรง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกระเป๋าใส่ iPad เนาะ ถึงมันจะดูโตๆไปหน่อย แต่ว่าเขาเป็นสำหรับ iPad mini นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบมีพื้นที่ว่างอะอย่างเงี้ย ให้เราสามารถใส่อย่างอื่นได้ อันนี้เป็นกระเป๋าของร้าน A Bear Time Story นะคะ น่ารักมาก แล้วแบบมันจะเป็นนุ่มๆนะคะ แล้วข้างในอะเขาก็บุนุ่มๆไว้สำหรับแบบใส่ iPad หรือว่าอุปกรณ์โดยเฉพาะเลยเป็นซิป ซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะแบบว่าเปลี่ยนชุดให้น้องได้ เพราะว่าน้องเขาแบบทำมาเพื่อการแต่งตัวเนี่ย มันสามารถแกะออกแบบนี้ได้ นี่ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ชุดก็ได้ เพราะว่าชุดต้องซื้อแยกนะคะ ก็เป็นน้องอุ่งแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะใส่เสื้อให้น้องได้ ก็อันนี้เราก็จะเอาไว้แบบพก iPad เวลาที่ถ้าสมมุติว่าต้องแบบพกของออกไปข้างนอกเยอะหน่อย แล้วกลัวที่แบบว่ามันจะแบบไปกระแทกขอบ iPad เรา เพราะว่า iPad ใช้เป็นเคสแบบที่มันเปิดข้างๆอะเนาะ พวกเคส Smart Folio อย่างเงี้ย ก็จะนี่ค่ะ มีน้องคนนี้ไปด้วย แต่มันก็อาจจะเปลืองพื้นที่ในกระเป๋านิดนึง เพราะว่าน้องค่อนข้างโตนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะแบบใส่ iPad mini ลงไปพร้อมกับ Apple Pencil อะไรอย่างเงี้ยได้ โป๊ะ ปิดปุ๊บ ใส่ Apple Pencil แล้วก็ลงไปในน้อง ซึ่งน้องก็ใส่ชุดชมพู แล้วเคส iPad ก็ชมพู เคส Apple Pencil ก็ชมพู คือแบบเข้ากันมาก แบบนี้เลย แล้วก็รูด ก็จะ หรือจริงๆจะไม่เอาใส่กระเป๋า ก็จะแบบถือน้องได้เก๋ๆในเรื่องของการเขียนๆจดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราใช้บ่อยกับน้อง iPad mini คนนี้นะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราใช้เป็น iPad Air 11 นิ้วเนาะ ก็จะใช้ในการจดโน้ตจดเลคเชอร์ เขียน planner เขียนงานต่างๆอยู่แล้วด้วย แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแบบค่อนข้างเทอะทะนิดนึง ยิ่งแบบว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกไปนั่งร้านกาแฟไปตามสถานที่ต่างๆอะมันก็จะแบบค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วแบบเวลาดึงออกมาใช้งานมันก็จะค่อนข้างลำบาก ตอนนี้ตั้งแต่ได้น้อง iPad mini คนนี้มาก็คือเปลี่ยนมาพกอันนี้แทนแล้วแบบชีวิตมันสะดวกขึ้น แล้วด้วยความที่งานของเรามันอยู่กับการเขียนจดอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งแบบการเรียนก็ยังต้องจดเลคเชอร์อะไรอย่างงี้อยู่เนาะตัวนี้มันก็เลยแบบได้ใช้งานในการเขียนจดไปโดยปริยายนะคะ เพราะว่ามันก็คือสิ่งหลักๆที่เราทำใน iPad อยู่แล้วด้วย เดิมทีเราใช้ 11 นิ้วนะคะ ถ้าถามว่าย้ายมาใช้งานน้องที่แบบหน้าจอเหลือแค่ 8.3 นิ้วอะมันถนัดไหม คือเอาตรงๆมันไม่ได้ถนัดเท่าที่ควร แต่ว่าถ้าถามว่าในส่วนของประสบการณ์การใช้งานอะมันก็คือเหมือนกันเลย เพราะว่าอย่าง Apple Pencil ก็เป็น Apple Pencil Pro เหมือนกัน แต่จะต่างก็คือหน้าจออย่างที่บอกไปเนาะ เรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบต้องยกมือขยับมือในการเลื่อนอะบ่อยหน่อย แล้วก็ไม่เต็มตาเท่าที่ควร เท่าที่ของเดิมมันเคยเป็นอะเนาะ แต่ว่าถามว่าชินไหม ส่วนตัวเราสลับไปมาระหว่าง2เครื่องไง แต่ถ้าช่วงใดช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้ iPad mini บ่อยมากกว่า คือมันก็ชินนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็สามารถซูมให้มันเต็มตาขึ้นได้ แต่ถ้าใครที่แบบชอบจอใหญ่จริงๆ ไม่ชอบแบบว่าจอเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ชินง่ายๆ ก็คิดว่าอาจจะไม่เหมาะกับ iPad mini นะคะ ถ้าเกิดว่าเขียนจดเป็นหลักอย่างนี้ด้วย แต่ถ้าไม่มองเรื่องที่จอมันเล็กกว่า การเขียนจดอะไรเงี้ยเราก็ถือว่าดีเลย เพราะว่าด้วยความที่มันออกแบบมาให้รองรับ Apple Pencil Pro ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะสามารถ squeeze ได้ มี Haptic Feedback แล้วก็สามารถแบบ preview หัวปากกา มี Apple Pencil Hover อะไรอย่างเงี้ย นอกจากการขีดเขียนนะคะ เราก็ยังใช้งานในการตัดต่อด้วย คือเท้าความก่อนว่าเดิมอะเราก็จะตัดต่อพวกคลิปสั้นที่เราลงใน TikTok ใน Reels อะไรอย่างเงี้ยในโทรศัพท์มือถือของเราซึ่งเป็น iPhone 16 Pro Max เนาะจอมันก็จะแบบค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงอยู่แล้ว แต่ว่าตั้งแต่ได้น้องมินิคนนี้มาก็คือเปลี่ยนมาเป็นตัดต่อแบบพวกคลิปแนวตั้งอะในน้องมินิคนนี้แทนเพราะว่า1จอมันใหญ่กว่านะคะแล้วบางทีแบบชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะย้ายมาตัดต่อในน้องคนนี้แทนแล้วมันมี Apple Pencil ทำให้เราสามารถมีลูกเล่นในการตัดต่อเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งตัวแอปอะมันก็เหมือนกับที่เราใช้งานใน iPhone เลยก็คือเป็นน้อง Volo แล้วก็ CapCut ค่ะ โดยในส่วนของการใช้งาน iPad ในการตัดต่อของเรานะคะ ก็จะมีทั้งการแบบเอาเข้าแอปเพื่อไปตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก การใส่เทคแล้วก็มีการ voice over ลงไปในคลิปด้วย ซึ่งไมค์ที่เราใช้นะคะก็จะเป็น Maono PD 100X ซึ่งมันจะแบบเชื่อมเข้ากับ iPad โทรศัพท์อะไรของเราอย่างเงี้ยผ่านการเสียบสายนะคะ ซึ่งเป็น Type C แล้วตัว iPad mini คนเนี้ยก็รองรับเป็น Type C เหมือน iPhone 16 Pro Max ของเราพอดี คือไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวที่ลง YouTube หรือว่าคลิปสั้นๆ แนวตั้งที่ลง TikTok IG Reels อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะใช้ไมค์ในการพากย์หมดเลยทุกคลิป เพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่ voice over ลงไปในคลิปโดยตรงแล้วไม่ใช้ไมค์อะคือต่อให้ไมค์ของ iPhone มันดี ไมค์ของ iPad มันดี แต่เรารู้สึกว่ามันก็ยังมีเสียงแบบแซ่าๆรบกวนเสียงบรรยากาศรอบข้างรบกวนอยู่ดี เราก็เลยติดใช้ไมค์ในการพากย์มาก ก็จะแบบป้ายยาไมค์ไปในตัวเลยด้วยนะคะ คือปกติเราก็จะใช้เป็น Maono อยู่แล้วเนาะ แล้วตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเป็น Maono PD 100X ค่ะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ แล้วไมค์อันเนี้ยคือนอกจากเหมาะกับการพากย์เสียงแบบที่เราใช้เนี่ย ก็คือสามารถนำไปใช้ในการ live stream ได้ด้วยเนาะ ตัวไมค์มันก็จะมีฟีเจอร์พวกแบบปรับความดังของเสียงได้จากไมค์เลย ปรับความดังของเสียงที่สมมุติเรามาต่อหูฟังอะแล้วจะฟังเสียงตัวเองก็คือปรับได้จากตัวไมค์เลย แล้วก็ยัง mute เสียงได้ด้วยค่ะ แล้วไมค์ตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน ก็คือมันจะรับสัญญาณอะจากที่หน้าไมค์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นมันก็เลยจะช่วยว่าแบบถ้ามีอะไรขลุกขลักๆอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดเสียงรบกวนลงได้ดี เพราะว่ามันจะรับสัญญาณเสียงจากหน้าไมค์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราอะย้ายการตัดต่อคลิปแนวตั้งของเรามาในน้อง iPad mini ไปได้โดยปริยายเลย เพราะว่าตัวพอร์ตก็เหมือนตัวแอปก็เหมือนนะคะ แล้วได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น มี Apple Pencil ให้ใช้ในการตัด เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วตัดคลิปใส่เทคใส่เสียงพากย์ลงแล้ว ส่วนของการ Export คลิปนะคะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าขนาดนั้นด้วย เพราะว่าเราอะจะถ่ายคลิปเป็น 4K ตลอดอยู่แล้วนะคะ ปรับกล้อง iPhone ให้มันเป็น 4K เลยเวลาถ่ายมันก็จะได้ 4K ตลอดแล้ว มันก็จะมีความช้าในการ Export อยู่แล้วเป็นธรรมดา เพราะว่า 4K มันก็ไฟล์ค่อนข้างใหญ่เนาะ ต่อมาในเรื่องของความบันเทิงการเล่นเกมต่างๆนะคะ ขอเริ่มต้นที่ส่วนของการเล่นเกมก่อนนะคะ คือด้วยความที่น้อง iPad คนนี้เนี่ยมากับชิป A17 Pro ความแรงของชิปมันก็จะสามารถนำไปเล่นเกมที่แบบค่อนข้างต้องการแบบว่าความแรงเยอะต้องการภาพสวยอะไรเงี้ยได้อยู่แล้ว แต่ว่า คือไม่แน่ใจว่าใช้คำถูกไหม เพราะว่าเราก็ไม่ใช่สายเล่นเกมขนาดนั้นนะคะ แต่อย่างเราอย่างเงี้ยทำงานอยู่กับจอมาทั้งวันอยู่แล้วอะส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรมากเท่าไหร่ ก็จะเล่นมากๆเลยเป็น Candy Crush นะคะ คือจริงๆคลิปที่แบบว่าพูดถึง 7 ข้อควรรู้ของ iPad mini ที่แบบทำไปก่อนหน้าเนี่ย ก็พูดถึง Candy Crush และในคลิปนี้ก็พูดถึง Candy Crush เพราะว่าผ่านไป 2 เดือนเราก็ไม่ค่อยได้ใช้น้องในการเล่นเกม จริงๆอะส่วนมากก็ใช้ในการตัดต่อในการจดโน้ตแล้วก็มีเกมระบายสีผ่อนคลายอะไรแบบเนี้ย ด้านเกมอาจจะรีวิวให้เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรที่มันแรงๆเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย แล้วต่อมาในส่วนของความบันเทิงด้านอื่นๆ อย่างเช่นการดูวิดีโออย่างเงี้ย ด้วยความที่น้องไซส์จิ๋วนะคะ พกพาง่าย มันเลยทำให้เราสามารถพกไปดู YouTube ดูอะไรข้างนอกได้ แบบไปทำงานข้างนอกเอาไปเปิด YouTube ดูได้นะคะ แบบสมมุติกำลังจะนอนแล้วแต่ว่าอยากอ่านอีบุ๊กอยากดูวิดีโอเล่นๆ ก็ยกน้องคนนี้ไปที่เตียงด้วยนะคะ ไม่หนักเท่าแต่ก่อนที่จะต้องใช้ Air 6 ไป แล้วก็น้องคนนี้เป็น iPad mini ชิป A17 Pro ซึ่งรองรับ Apple Intelligence นะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถตามทันยุคสมัยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเล่น Apple Intelligence ได้ iPad บางรุ่นตอนนี้ก็คือไม่ได้รองรับแล้ว อย่างเช่น iPad Gen อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้รองรับ iPad Air 4 อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้รองรับนะคะ แต่ว่าน้องลูกรักคนเล็กของเราคนนี้ก็คือยังรองรับ Apple Intelligence อยู่ก็สามารถลองเล่นได้เลย ซึ่งเราเคยทำเป็นคลิปรีวิว Apple Intelligence ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ไหมตรงนี้น่าจะตรงนี้ โอเค ก็ไปดูคลิปเต็มกันได้ที่คลิปนั้นนะคะ ก็ใช้ iPad mini เนี่ยแหละในการทดลองเล่น แต่ถ้าจะให้พูดถึง Apple Intelligence 2 อันที่เราชอบเราก็ใช้บ่อยเลย ก็คือ Writing Tool นะคะ แล้วก็ที่มันแบบสามารถ compose กับ ChatGPT ได้ แล้วก็จะมีเป็นตัว Siri นะคะ เพราะว่า Siri ตัวใหม่คือฉลาด แล้วก็แบบสามารถแบบว่าพิมพ์ถามอะไรเงี้ยได้ด้วย ก็เลยติดใช้ 2 อันนี้มาก แบบรู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ในเรื่องของการพกพานะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ชอบน้อง iPad mini A17 Pro มาก ๆ เพราะว่าน้องสามารถที่จะพกพาไปได้ในหลาย ๆ ที่ด้วยความที่จอมันเล็กแค่ 8.3 นิ้วนะคะ เวลาเรานั่งรถไฟฟ้าไปเรียน เวลาที่ออกไปทำงานข้างนอก ออกไปนอกสถานที่ แล้วต้องการที่จะแบบพกงานไปทำระหว่างรออย่างเงี้ย ก็คือตอบโจทย์มาก ๆ เพราะว่าน้องสามารถแบบเอาไปได้กับเราง่ายขึ้นกว่าการที่ใช้ iPad เครื่องเดิมที่เป็นจอใหญ่ ตอนนี้คือแม้กระทั่งไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วแบบต้องพก iPad ไปจดอะแล้วก็พกน้องคนนี้เพราะว่าแบบมันพกง่ายแล้วมันเบาสบายในกระเป๋าจริง ๆ ทุกคน แล้วการใช้งานเวลาเราไปเรียนเลคเชอร์มันก็แบบไฮไลท์ตามอาจารย์จดตามอาจารย์อัดเสียง ซึ่งน้องเขาก็สามารถทำได้อย่างดีทุกอย่างเลย แล้วเวลาที่เราออกไปข้างนอกแต่ยังต้องการที่จะจดบางอย่างที่เป็นงาน ต้องการเซ็นเอกสาร ต้องการแก้ไขไฟล์งานอย่างเงี้ย น้องคนนี้ก็คือพกไปแล้วตอบโจทย์มาก สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ ใน part สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะขอพูดถึงข้อดีข้อเสียของน้องแบบสรุปสั้น ๆ เลยแล้วกันนะคะสำหรับเราข้อดีของน้องคือเป็น iPad ที่พกพาง่าย แล้วก็ใช้งานได้ครบถ้วนค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือถ้าใครที่ย้ายมาจาก iPad ที่จอใหญ่กว่านี้มันอาจจะรู้สึกไม่เต็มตาไม่ชินเท่าที่ควรค่ะ แล้วก็เรื่องของการจดโน้ตก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครแบบใช้ iPad จอใหญ่ๆมาก่อนย้ายมาจดในเนี้ยมันอาจจะยังไม่ชินแรก ๆ แต่คิดว่าพอปรับตัวได้นะคะ ก็จะหลงรักน้องคนนี้เหมือนเราค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปรีวิวน้อง iPad mini A17 Pro นะคะ หรือว่าลูกคนเล็กของเราเนี่ยก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ รวบรวมมาให้ทุกคนหลากหลายหัวข้อมากเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad mini นะคะ เกิดว่าใครสงสัยตรงไหนมีคำถามอะไร หรือว่าอยากให้เราแบบทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย